หลังจากที่ บอกหุ้น S ไปแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 เดี๋ยวเราไปดู ว่าความเคลื่อนไหวของหุ้น S ในวันนี้หรือบอกอีเวลา วันที่ 27 เดือน February ครับ แล้วก็ 19:06 น.หุ้น S นะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวของหุ้น S ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว สำหรับคนที่ราคายังไม่ไปก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า ผมก็ ติดเหมือนกัน ราคาก็ ไม่ได้ต่ำกว่าพวกท่าน ตอนนี้ก็แดงเหมือนกัน <coughs> แต่ว่าเวลาเราเป็น VI เนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ เนี่ยวันนี้ มีการ เลื่อนงบ ส่งนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีสรุปผลดำเนินงาน แล้วก็มีคำอธิบายการวิเคราะห์ นะครับ แล้วก็มีการ แจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารลาออก แต่งตั้งรักษาการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร แต่งตั้งกรรมการชุดใหม่ ทดแทนกรรมการลาออกทั้งหมด นี่คือกระบวนการของการทำธุรกิจการหุ้น backdoor นะครับ งั้นผมมองว่า ทุกอย่างมาได้สวยทุกอย่างมาได้ดีครับ อยู่ที่ว่าเราต้นทุนเราขนาดไหน วันนี้ก็มีการ ปัดขึ้นปัดลง ของเจ้าอยู่เช่นเดียวกัน นะครับ <coughs> หุ้นมีทั้งหมดอยู่ 232 ล้านหุ้นนะครับ ปันผลประมาณ 40% จากกำไร <coughs> งั้นวันนี้เนี่ย เราก็มาดูงบครับ จริง งบนี้เราต้องดูเลยทีเดียว ปึ๊บ เราก็ส่องงบดู โหลดมาแล้ว <coughs> เวลาเราดูงบเนี่ยก็เข้าไปครับ แล้วก็ ส่องดูงบ จะมีงบแสดงฐานะการเงินกำไรนะครับก็แสดงส่วนผู้ถือหุ้นแล้วก็กระแสเงินสด แล้วก็เข้าไปดูทีละอันไม่ใหญ่โต <coughs> จริงๆต้องมาทำโพยนะครับแล้วมันก็จะเห็นชัดนะครับ ดูแล้วต้องดูตัวเลขเปรียบเทียบกันครับ อย่างเงี้ย นะ54 ล้านเงินสดเพิ่มขึ้นตั้ง100 กว่าล้าน <coughs> ก็ไปให้ดูหมายเหตุ <coughs> ลูกหนี้ครับ สินค้าลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะ แล้วก็เงินลงทุนทั่วไปเนี่ย50 ล้านเพิ่มขึ้นนะช่องนี้ไม่มี นะครับ เงินฝากประจำ ไปไหนละเงินฝากประจำเนี่ยครับเท่าเดิม แล้วก็ตัวนี้เป็นอสังหา ก็แสดงว่าเปลี่ยนจากอสังหาตรงนี้ ไปเป็นเงินสดแล้วก็ไปเป็นเงินลงทุนนะครับ ที่ดินจาก200กว่าล้านเหลือ150กว่านะครับ สินทรัพย์ไม่มีตัวตนก็ นิดหน่อย หลักแสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็ สินทรัพย์รวมประมาณ500ลดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ฉะนั้น อันนี้เป็นงบดุลนะครับ งบแสดงฐานะการเงิน แล้วก็ตัวหนี้สินมาดูหนี้สินหนี้สินก็ หนี้สินเพิ่มขึ้นไหม รวมหนี้สินหมุนเวียนนะครับ แล้วก็หนี้สินลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะ200 กว่าเหลือ 49 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาตัว D ต่อ E เอาง่ายๆหนี้สิน 49 หารด้วยทุน เท่าไหร่ครับ 470 โอ้โห หนี้สิน 49 ครับ ทุน 470 เท่าไหร่ครับ ตรงนี้เลยก็ได้ 49 หารด้วยเท่าไหร่ครับ 470 เท่ากับ นี้ได้ไหมเนี่ย คงไม่ได้ ลองดูครับเป็น ตัวเลขไหม ไม่ได้ ตรงนี้คงจะไม่ได้นะ อ่ะ 0.1 D ต่อ E ครับเหลือ 0.1 เพราะฉะนั้นกู้ใหม่ได้อีก 1.9 เท่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินกู้เนี่ยแค่กู้เงินมานะครับในการทำธุรกิจตัวใหม่ก็มีเงินหมุนมากมายมหาศาล นี่ครับคือเรื่องที่เราจะต้องมาเจอกัน นะครับมาดูกำไรเบ็ดเสร็จนะครับ นี่คือการตรวจงบเนาะงั้นเวลางบมาใหม่ต้องมานั่งตรวจงบอย่างนี้ครับแล้วก็เอาไปทำโพยกัน มันก็จะออกมาเป็นราคาได้นะครับ รายได้ครับก็ลดลงหน่อยหนึ่งรายได้จากค่าเช่าก็ใกล้เคียงกันลดลงหน่อยหนึ่ง รายได้จากการขายเศษวัสดุ นะครับก็มีรายได้จากตัวอื่นๆ กำไรจากการ ขายอสังหาเนี่ยครับมีเพิ่มขึ้นมาอีก50กว่าล้าน เป็นหวัดนิดนึงครับ กำไรจากการจำหน่ายสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนถือไว้เพื่อขายนี่ถือไว้เพื่อขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ก็ถึง468ล้านนะครับ ต้นทุน317ค่าใช้จ่าย ตัวนี้กับตัวนี้ค่าใช้จ่ายในการบริหารเพิ่มขึ้นประมาณสัก10กว่าล้านนะครับตัวนี้ นะครับนี่ก็มีนัยสำคัญเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นคิดว่านะ ครับ นั้นกำไรปีที่แล้วขาดทุน7ล้านปีนี้กำไร27ต้นทุน5เห็นไหมครับกำไร18ค่าใช้จ่ายภาษี9ล้านนะครับก็เหลือกำไรประมาณ9ล้าน นะครับ ก็9ล้านหารด้วย230ล้านหุ้น ก็ตก ประมาณ 0.041 นะครับ อันนี้ยังไม่มีผมเชื่อว่ายังไม่มีรายได้จาก การรับรู้ของบริษัทใหม่ที่กำลังจะเข้าไป นะครับ นะครับก็ต้องเตรียมตัวกัน งั้นถ้ารายได้มาใหม่ก็น่าจะสวย รายได้ใหม่ก็ไอตัวงบ ผมเชื่อว่างบ Q1 ของปี 61 น่าจะบุ๊กรายได้ใหม่เข้าไปเลย นะครับก็จะมีรายได้ใหม่เข้ามาสวยงาม อย่างที่เห็น นะรายได้ก็จะกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ เตรียมตัวกันได้นะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้ นะ นี่คือความเคลื่อนไหวของในเชิงงบการเงินนะแต่มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงก็คือ ความเคลื่อนไหวในเรื่องของผู้ถือหุ้น นะครับ ปึ๊บ มีการแจ้ง นะครับกรรมการ เข้าๆออกๆผมติดมันแวนไม่รู้ทำไม เนี่ยครับต้องมานั่งอ่านดู ก็มีการแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารลาออกและก็แต่งตั้งรักษาการใหม่นะครับ นาย อันนี้อ่านว่าอะไรสถนเตเปรมศรี นายเนี้ย ผมเคยบอกไว้ว่ามีสาระสำคัญนะครับสำหรับคนชื่อนี้อยู่ เราก็แปะพับ เป็นใคร นะครับ นายสถนเปรมศรี ทำไมไม่มา เอาใหม่ สังเกตนะครับว่านายเนี้ยเป็นใคร นะครับ นายนี้ ไม่เปิดเข้า Facebook เขาดีกว่านะครับ นายเนี้ย คือหาในนี้อาจจะไม่ชัดผมพิมพ์เลยป่ะ ไอเฟกครับ 1 ปีมหากาพย์ไอเฟกกลต.เคลียร์ซากครับ นายแพทย์นี้นะครับเร่ง สรุปแล้วนายคนชื่อเนี่ยครับ เป็นทนาย ไอเฟกใช่หรือไม่มาดูกัน ทนายไอเฟกถอนเนี่ยนะครับ ศาลรับสืบคดี นะครับมาดูกัน ผมก็นั่งค้นไปเรื่อยๆนะจริงๆแล้ว ถ้าเรามีเวลาเราก็นั่งค้นไป นะครับ เหมือนมีคน รู้ความเคลื่อนไหวของ เวลาผมโพสต์ยังไงก็ ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยครับ ดู Facebook เขาก็ได้ ดู Facebook เขาหน่อยนะสอง ใช่ไหม เดี๋ยวดูหน่อย เปรมศรีครับ ตอนนั้นยังเจอนะเปิดมาปุ๊บก็เจอ ถอนตัวคดี พนักงานฟ้องเลิกจ้างไม่เป็นธรรม นี่ก็หน้าเดิมเนาะ เดี๋ยวผมค้นไปเรื่อยๆ โอ้โห พอ Facebook ทิ้งหมดเลย ไม่น่าเชื่อทำด้วยเลย <laughs> อย่างนี้ครับ เอาไหม อันนี้มาขึ้นเป็น ใบนี้แล้วนะครับ SPPT แล้ว นะครับ จิกา ผมหาไม่เจอเลยไม่น่าเชื่อ แกลบประวัติทิ้งเลย ทนายความ ไม่เจอเลยนะ โอ้โห ร้ายมากครับ ตอนนั้นผมยังเจออยู่เลย ก็ลบทิ้งหมดแล้วครับ หุ้นไอเฟกลองดู โอ้โหสรุปหาไม่เจอนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกครับก็ ลองไปค้นให้ผมดูก็ได้นะครับในก็อันนี้ครับก็เป็นทนายเก่าของ IFEC ก็มาช่วยตรงนี้ชั่วคราวลาออกเมื่อวันที่29มาดูรายละเอียดนะครับก่อนเข้าในเรื่องของกฎหมายทั้งหมด อันนี้เป็นเจ้าของเดิมนะครับก็ทำการลาออกจากตำแหน่งประธาน แล้วก็แต่งตั้งใหม่ทดแทนกรรมการที่ลาออกชื่อด็อกเตอร์นี่เป็นกรรมการ แทน นะครับ มาดูว่าคนคนนี้ เป็นกรรมการบริษัทเนี่ยเป็นใครมาจากไหน ปึ๊บ เนี่ยครับ ดร.วิลวรรณธรรมชาติ ก็เป็นอดีตสสพรรคนี้ครับ นี่ครับเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT ในฐานะอดีตสสพรรคนี้กล่าวว่าตั้งแต่เกิดเนี่ยก็คือ ผู้หญิงคนนี้นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เบาะแส ว่าจริงๆเจ้าของเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่เอง นะ ดร.วิลวรรณ นะ ดร.วิลวรรณ คนเดียวกันไหมกับทำตัวแอปโก้ ไม่ครับ <laughs> คนละอายุเลย ไหมงั้นถ้าเราดูที่มาที่ไปรู้ว่าใครเป็นยังไงแบบไหนใครถือหุ้นใคร อย่างเงี้ยนะครับมันก็ อันนี้แหละ Prince Siri The Art of Living มาดูตรงนี้หน่อยนึง นี่ก็มีดร.วิลาวัณย์เป็นกรรมการตรวจสอบ เห็นไหมครับที่เข้ามา อันนี้เป็นบริษัทอสังหา Prince Siri นะครับ เนี่ยครับงั้นเราก็ต้องค้นว่า ถ้าเราอยากให้ลึกๆเราก็ต้องมั่นใจว่าแต่ละท่านเป็นใครมาจากไหน Prince Siri Prince Siri จำกัดมหาชนเห็นไหม ชื่อย่อน่าจะ Prince หรือ Prince C จำไม่ได้นะ เนี่ยครับ Prince Venture จำกัด ประเภทหมู่บ้านจัดสรรอาคารชุด ด้วยทุนจดทะเบียน 5 ล้าน ระยะแรกร่วมทุนกับบริษัท และบริษัท Univenture UV นั่นเองครับ ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องใดกับบริษัท มีการถือหุ้นในสัดส่วน51และ49 Green Venture มีทุนจดทะเบียน 100 ล้าน เห็นไหม บริษัทได้ขอซื้อหุ้นคืนจากบริษัท Univenture จำกัด ทั้งหมด แล้วทำให้บริษัทมีผู้ถือหุ้นในสัดส่วน100%ก็คือเป็นบริษัทย่อยของ UV มาก่อน นะครับ เนี่ยครับ เพราะนั้นเขาก็มีที่มาที่ไปเป็นคณะกรรมการตรวจสอบ ซึ่งอยู่ ในตลาดหลักทรัพย์ในอีกหลาย ๆ บริษัทด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ นั้น ถ้าเรารู้เรื่องนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะ ต่อยอดได้อีกหลาย ๆ เรื่องว่า คนนี้ที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับ โอเคไหม นะครับ งั้นส่วนตัวผมเนี่ยก็คือผมก็ต้องเอาไอ้พวกเนี้ยไปทำการบ้านต่อเรื่อยๆนะครับ คณะกรรมการแต่ละคนเป็นยังไงแบบไหนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็มติที่ประชุมในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้น เนี่ยครับ เราก็รู้ราคาแล้วเนาะแล้วก็คิดว่าราคาน่าจะไปเท่าไหร่งบก็รู้แล้วนะครับ ซึ่งงบก็จะมีการรับรู้รายได้ตั้งแต่เดือนมกราคมแสดงว่ามันจะรับรู้ในช่วง จนถึง มีนาคมนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะทำการทุบขึ้นทุบลงราคาทุบขึ้นทุบลงอยู่แถวนี้นะครับ เราก็ต้องอดทนนิดหนึ่งสำหรับคนที่เป็น VI นะครับ3 เดือน 6 เดือนครับ มันก็หุ้นจะขึ้น แล้วแต่ว่าหุ้นตัวนั้นจะขึ้นไปเท่าไหร่สำหรับสัญญาณ VI ที่จะเกิดขึ้น นะ ก็สรุปทั้งหมดเนี่ยเป็น story ทั้งหมดเลยเกี่ยวกับ SVPT นะครับ ซึ่งพวกนี้มีการเตรียมการมาเป็น แรมปีนะ ไม่ใช่เพิ่งเตรียมการมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะล้มดีลอะไรเขาก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จบหมดแล้ว ชื่อเข้ามาแล้วทุกอย่างออกมาแล้วก็แค่นั่งรอความร่ำรวยที่จะเกิดขึ้น แต่ใครรอไม่ได้หรือว่าบารมีไม่ถึงก็ต้องใช้เงินออกไปกันครับ โอเคมีความเกี่ยวข้องอีกอันหนึ่งครับ ชื่อเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มีความเกี่ยวข้องกับหุ้นตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หุ้นตัวนี้ครับ <coughs> มาดู ผู้ถือหุ้นหน่อย มีไหม มีไหมครับ ยังไม่มีนะ ยังไม่มาครับชื่อ ไปดูกรรมการ ปึ๊บ ยังไม่มีครับ สองตัวนี้มีความเกี่ยวข้องและโยงกันนะครับ อันนี้ ได้ข่าวมานี่แต่งตั้งผู้บริหารใหม่และงดจ่ายเงินปันผล เหมือนกันเลยครับลักษณะเหมือนกันเด๊ะ แต่ว่าจะเอาตัวไหนเข้าไปก็แค่นั้นเอง โคสิตสกุล นี่แต่งตั้ง กรรมการใหม่ทั้งหมด เหมือนกัน นะครับ ลองไปไล่ดูตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลย ในรายงานเพิ่มทุนนะครับแจ้งกรรมการลาออกเพิ่มทุนไซแมทวันที่16 10แจ้งบริหารลาออกเนี่ยนะครับ สองตัวนี้โยนไปโยนมาครับเจ้าของคนเดียวกัน โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ลองดูครับก็น่าสนใจ แล้วก็มีเรื่องฝากอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เว็บไซต์ครับเว็บไซต์เนี่ยเริ่มทำแล้วนะครับชื่อ bitsupercoach.com สามารถที่เดี๋ยวผมจะเชิญเข้ามาแล้วก็ลงทะเบียนนะครับ register เอา เราก็มา register ใส่ชื่อใส่อะไรให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนไม่ใส่ก็ได้นะครับให้เป็นทางเลือกอาชีพ ที่อยู่ครับใส่ให้ครบนิดหนึ่งผมก็จะได้ส่งบางทีส่งของขวัญอะไรกลับไปให้ได้นะครับพอ register เข้ามา ก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกผลิตภัณฑ์ได้ นะครับ ในผลิตภัณฑ์ก็จะมีตัว โพยหุ้นนะครับให้คุณได้เลือกนี่นะครับเนี่ยเวลาล็อกอินเข้ามานะครับ สินค้าก็คือตัว Stock Code เนี่ยก็จะอยู่ใน Stock Intensive นะครับกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C มีการแบ่งย่อยแล้วก็กำลังจะอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลองเข้ามา ดู นะครับตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมต้องมีการอนุมัติแต่ก่อนอนุมัติก็ต้องมีการ จ่ายตังค์กันนิดนึงนะครับก็ตอนนี้ราคาจาก 4,000 ขึ้นเป็น 6,000 แล้วราคาเต็มจริงๆคือตอนนี้250ต่อหมวดนะครับตัวเลยประมาณ25 บาทเองที่ผ่านมาตัวแค่15 บาทเนี่ยนะครับ ดูแล้วก็ คนทำกำไรไปเยอะแล้วนะครับ ก็สามารถทำกำไรได้ <coughs> ตัวละ25 บาทไม่แพงครับถูกมากนะบางทีเขาวิเคราะห์ตัวนึงเป็นหลักหลายพันเลยนะครับสำหรับนักการเงินเนี่ยเอามาให้ดู นี่ก็แต่ในหมวดแต่ละหมวดก็คัดมาให้แล้วนะครับแล้วก็เหมือนกับที่ส่ง PDF ไฟล์ไปให้ นะครับแล้วก็มี expire date นะครับสำหรับการซื้อ1ครั้งจะมีระยะเวลาประมาณ60 วันเท่านั้นนะครับที่ตั้งเอาไว้เพราะฉะนั้นก็รีบดูแล้วก็รีบ วิเคราะห์กันละกัน นะเพราะดูแล้วมากกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็ถึงกรุ๊ป D A B C D ครับ ในแต่ละกลุ่มก็จะมีหุ้นแต่ละหมวด ที่ ต่างกัน อันนี้เป็นการจัดหมวดที่ผมจัดขึ้นเองนะครับ เพราะว่ามันจะจัดหมวดแบบตลาดหลักทรัพย์บางทีมันไม่เห็นภาพชัดนะครับ ก็จะจัดให้ละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับหุ้น โอเคนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็มีเรื่องของ Stock Training นะครับ Stock Training ตัวนี้จะมีไฟล์ให้ดูอย่างเงี้ยครับ นะครับ ก็อยากดูไฟล์ไหนก็สามารถดูได้
เตือนแล้วนะครับ ก็มีบางคนรู้แล้ว
เนี่ยครับ
บางคนก็ยังไม่รู้
ดูได้ครับ
มันก็อยู่ในนี้แหละ
ดูได้เลย
ไม่ได้ไปไหนเลยสอนให้ตั้งแต่คลิปแรก
นะครับ แล้วก็บางทีอาจจะมีรหัสให้ใส่อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวผมจะบอกรหัสให้นะครับ อันนี้ก็เตรียมตัวละในแต่ละอัน นะครับ โอเคนะครับ ลองมาใช้ดูครับสำหรับ ตัวนี้ ผมว่าน่าจะได้ประโยชน์มากมายมหาศาล นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ